สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องเอนะคะ หนูมาจัดโปรชุดเดรสสวยๆ ให้พี่ๆได้รับชมกันค่ะ อก สามสิบ บวกนะพี่ๆวันนี้ ราคาตัวละ สี่สิบเก้า บาท รับ ห้า ตัวหนูส่งให้ฟรีเลยค่ะ พี่ๆท่านไหนรับชมหนูผ่านทาง YouTube นะ หนูจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ใต้คลิปทุกคลิปค่ะ พี่ๆเมมเบอร์แล้ว add LINE ทักเข้ามาสอบถามหนูได้เลยนะคะ หรือพี่ๆคนไหน add LINE ไม่เป็นโทรเข้ามาได้เลยนะคะ มีน้องๆทีมงานรอรับสายพี่ๆอยู่ค่ะ ราคาตัวละ สี่สิบเก้า นะ มาเริ่มต้นที่ตัวแรกกันเลยค่ะ ตัวนี้อก สามสิบหก เอว สามสิบ สะโพกได้ สามสิบแปด เลยค่ะ พี่ๆเดทหรูๆใส่ออกงานใส่แบบสวยๆเนี่ยพี่ๆดูเนื้อผ้าใกล้ๆ พี่ๆไปซื้อใหม่มือหนึ่งอะ โอ้หลายร้อยเลยแหละ หลายพันด้วยถ้าผ้าแบบนี้ นี่นะคะ ตัวแรกนะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อก สามสิบหก เอว สามสิบ สะโพกได้ สี่สิบแปด เลยอุ้ยน่ารักจังเลย ฟูฟูฟองฟองอุ้ยน่ารักมากเลยนะ ตัวนี้ด้านหน้าด้านหลังค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ สามสิบหก เอว ยี่สิบหก สะโพกได้ สามสิบแปด เลยค่ะ สะโพกได้ สามสิบแปด เลยนะ ผ้าแบบนุ่มๆ เนี่ยยืดหรือเปล่า ไม่ค่อยยืดนะพี่ๆรบกวนรับตรงไซส์หรือต่ำกว่าไซส์สักนิดเนาะ เพราะว่าใส่ออกมาแล้วเดี๋ยวมันจะคับเกินไป แน่นเกินไปอะไรประมาณนี้ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้ สามสิบสี่ เอว สามสิบสอง สะโพกได้ สี่สิบแปด เลยค่ะ โห เหมือน ด้านบนเป็นผ้านิ่มๆยืดๆนะพี่ๆด้านล่างแต่งเป็นกระโปรงฟูๆฟ่องๆแบบนี้ โอ้ยเก๋อะเก๋มากเลยแล้วน่ารักมากเลยนะตัวนี้ ตัวละ สี่สิบเก้า นะ หนูมาจัดโปรให้นะ วันนี้หนูมาจัดโปรให้พิเศษพิเศษพิเศษเลยค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ อันนี้ไม่มีอกไม่มีไซส์เลยค่ะ คุณพี่เอาใหม่ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ สามสิบแปด เอวได้ สามสิบ สะโพกได้ฟรีเลย ตัวนี้เป็นเดรสเนี่ยกระโปรงแบบ โอ้โห บานๆ ฟูๆ ฟ่องๆ อ้ายด้านหน้า ด้านหลังนะ เนี่ยที่แขนแต่งเก๋ๆไปเลย ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้ สามสิบแปด เอวได้ สามสิบ สะโพกได้ฟรีค่ะ สะโพกได้ฟรีเลยนะ พี่ๆใส่แบบออกงานเนอะอุ้ยมันหรูมากเลยนะ เดรสสีดำใส่ได้ทุกโอกาสแหละพี่ๆ ใส่อยู่บ้านก็ได้ สี่สิบเก้า บาทไม่แพงหรอก ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้ สามสิบแปด เอวได้ สามสิบหก สะโพกได้ สี่สิบหก เลย โอ้ เขาแต่งแบบนี่ใส่ออกมาแล้วจะอยู่ประมาณนี้นะใส่ออกมาแล้วคุมเข่าเราพอดีเลยค่ะพี่ๆสวยนะ ผ้าเด็บดีมากแล้วสวยมากเลยนะพี่ๆตัวนี้ใส่ออกมาแล้วคือสวยเลิศเลยตัวต่อไปตัวนี้อกได้สามสิบสี่เอวได้สามสิบสะโพกได้สี่สิบสี่ค่ะสะโพกได้สี่สิบสี่เลยนะอุ้ยตัวนี้ก็สวยมากอะ ผ้าแบบดีนิ่มมากตัดกับลาย เขาเรียกลายอะไรนะ เนี่ยเนี่ยพี่ๆลายลายแบบนี้แล้วแต่งเป็นโบเก๋ๆที่คอด้านหลังเป็นซิปซ่อน ตะเข็บแบบนี้เลยนะตัวต่อไปตัวนี้อกได้สามสิบเอวยี่สิบหกสะโพกได้สี่สิบแปดเลยอุ้ย น่ารักอีกแล้ว เป็นเดทลูกไม้เนาะ เขาเป็นเดทลูกไม้นะพี่ๆดูใกล้ๆเออเขาเป็นเดทลูกไม้นะคะตัวนี้สวยมากตัวต่อไปตัวนี้อกได้สามสิบสองเอวได้สี่สิบสะโพกได้ฟรีเลยค่ะ โอ้เขายืดตรงนี้เขาเป็นยืดยืดนะเนี่ยเขามียางมีอันนี้โอ้กระดุมผ่าหน้านะด้านหลังค่ะ โหเท่จังเลย ตัวนี้เท่ไปอีกแบบเลย ตัวต่อไปค่ะตัวนี้อกได้สามสิบหกเอวได้ยี่สิบสี่โอ้ยเอวได้สามสิบสี่ค่ะยี่สิบสี่คงใส่ไม่ได้หรอกเนาะ สะโพกได้สามสิบหกเลยค่ะ ตัวนี้จะออกเป็นทรงตรงๆนะไม่เน้นเข้ารูปเท่าไหร่นะพี่ๆนี้ใส่ออกมาแล้วคือดูสวยดูหรูไปเลย ตัวต่อไปตัวนี้อกได้สามสิบสี่เอวได้ยี่สิบแปดสะโพกได้สี่สิบหกเลยค่ะสะโพกได้ถึงสี่สิบหกเลยนะแล้วตัวนี้เป็นงานปักนะพี่ๆพูดทุกคลิปค่ะว่างานปักเป็นงานแพงไม่ว่าจะเสื้อไม่ว่าจะเดทไม่ว่าจะเสื้อขาวเนาะพี่ๆยังไงก็แพงค่ะมือหนึ่งแพงแน่นอนตัวต่อไปตัวนี้อกได้สามสิบสี่เอวยี่สิบหกสะโพกได้ฟรีอุ้ยน่ารักเหมือนตัวเมื่อกี้เลยเขาเป็นแฝดกันหรือเปล่า ใช่เปล่า อุ้ยเหมือนกันเลยอะพี่พี่นี่นี่ถ้ามีลูกมีหลานนะพี่พี่รับไปใส่ด้วยกันเนาะคืออุ้ยน่ารักมาก น่ารักจริงๆนะตัวต่อไปค่ะตัวนี้อกได้สามสิบสี่เอวได้สามสิบสองสะโพกได้สามสิบแปดค่ะ เป็นทรงตรง ไม่เน้นเข้ารูปเพราะเนื้อผ้าเขาไม่ได้ยืดนะ เนื้อผ้าเขาไม่ได้ยืดนะพี่พี่แล้วแบบดู เขาแต่งเป็นซีทู ลูกไม้ด้านในแต่งเป็นแบบระยิบระยับอุ้ยเก๋มากพี่พี่ใส่กลางคืนคือจึ้งเล่นไฟสุดๆตัวนี้อกได้สามสิบสี่เอวได้สามสิบสะโพกได้สามสิบแปดเลยค่ะใส่ออกมาแล้วจะโชว์เข่าเราประมาณนี้ตัดกับแขนสีขาว อุ้ยน่ารักจังเลยแขนก็น่ารัก ตรงเสื้อสีดำตรงนี้ตรงตรงสีดำตรงนี้เขาเป็นแบบ ไหมพรมนะ ผ้าไหมพรมนะ ตัวต่อไปค่ะตัวนี้อกได้สามสิบสี่เอวได้สามสิบสองสะโพกได้สามสิบหกเลยนะ คุมคุมเข่าเราตัวนี้จะคุมเข่าเรานะเป็นกระดุมผ่าหน้านะคะพี่ๆเป็นกระดุมผ่าหน้าด้านหลังค่ะ ด้านหลังอุ้ย ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สามสิบหกเอวได้สามสิบสี่สะโพกได้สี่สิบค่ะ สีดำตัดกับสีเทา สีดำตัดกับสีเทาใส่ออกมาแล้ว จะอยู่ประมาณนี้ อ่าโชว์เขานิดนึง สวยๆ เก๋ๆ ด้านหน้าเป็นกระดุมแต่งนะ ด้านหน้าเป็นกระดุมแต่งนะคะ ด้านหลังค่ะ อุ้ยโชว์แผ่นหลังด้านบนนิดนึง ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สามสิบสี่เอวยี่สิบแปดสะโพกได้ฟรีค่ะ สะโพกได้ฟรีใส่ออกมาแล้วจะ อ่ะ จะอยู่ประมาณนี้ ถ้าเป็นหนูก็ใส่ออกมาจะอยู่ประมาณนี้นะ ด้านหลังค่ะ แล้วแบบคือเลิศ เนี่ยลายดอกกุหลาบสวยๆเลยนะ ทั่วทั้งตัวเลยนะพี่พี่ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้สามสิบสี่เอวได้สามสิบสองสะโพกฟรีค่ะ อู้ตัวนี้ก็สวย พี่ๆดูงานใกล้ๆดิ สี่สิบเก้าบาทหาจากที่ไหนได้ หาจากหนูค่ะ รีบๆนะคะ รีบๆมาซื้อนะ เนี่ยหาได้จากหนูเลย สี่สิบเก้าบาท ตัวนี้อกได้สามสิบหกเอวสามสิบสองสะโพกได้สามสิบแปดค่ะ สะโพกได้สามสิบแปดนะ แต่งโบน่ารักน่ารัก อืม ที่แขนเสื้อที่ชายเสื้อ โอ้โห ชายเดสสิ อ๋อ ที่ชายกระโปรงตรงนี้เนาะ แต่งเป็นแบบตัดสีขาวอ่ะ ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สามสิบหกเอวสามสิบสี่สะโพกได้สี่สิบแปดเลยค่ะ สะโพกได้สี่สิบแปดเลยนะ โอ้โห ตรงนี้เป็นงานถักเก๋ๆ ถักแบบเหมือนเป็นเสื้อ เสื้อด้านบนกระโปรงด้านล่างนะ เนี่ย ด้านหน้า ด้านหลังนะคะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้สามสิบหกเอวยี่สิบแปดสะโพกได้ฟรีเลยค่ะ อู้ตัวนี้เป็นผ้ายืดนะ เรายืดได้เยอะด้วยนะพี่ๆนี่ นี่ เห็นไหม ที่เอวก็ยืดได้นะตรงนี้ อืมใส่แบบเออเนี่ยเข้ารูปเราพอดี อุ้ยใส่ออกมาแล้วดูสวยดูแบบไม่อ้วนแน่นอนเลยอ่ะ เชื่อหนู ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้สามสิบสี่เอวสามสิบสะโพกได้สามสิบแปดเลยค่ะ โอ้โห ตัวนี้ยาวมาก ตรงแล้วตรงนี้เขามีเชือกผูกแบบ เนี่ยเขาเรียกว่าอะไร เออ นี่เขาผูกออกมาแล้วจะอยู่ประมาณนี้นะ ที่ เออค่ะ ด้านข้างเอวฝั่งขวานะคะพี่ๆ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สามสิบหกเอวยี่สิบแปดสะโพกได้ฟรีค่ะ โห งาน โอ้ยพี่ๆ แล้วงานเขาสวย งานเขาใหม่มากเลยนะ สีดำคือใหม่มาก ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้สามสิบหกเอวสามสิบหกสะโพกได้สี่สิบสองค่ะ สะโพกได้สี่สิบสองเลยนะอุ้ยน้องโบน่ารักมาอีกแล้วตัดกับขอบคอสีขาว เหมือนแบบ อุ๊ย กระเป๋าด้านหน้าเขาก็มี เหมือนนักเรียน นักเรียนอะไรนะ นักเรียนญี่ปุ่นเหรอ เออ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้สามสิบสี่เอวสามสิบสะโพกได้ฟรีเลยค่ะ สะโพกได้ฟรีเลยนะยืโอ้โหสะโพกได้เยอะเหมือนกันเนาะพี่ๆเนี่ย แต่งกระดุมสี่เมตรด้านหน้า ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สามสิบหกเอวสามสิบสองสะโพกได้สี่สิบสองค่ะ กระดุมผ่าหน้าทั้งตัวเลย ใช้งานได้จริงนะ ไม่ใช่กระดุมหลอกกระดุมแต่งนะ กระเป๋าด้านหน้าสองข้างก็ใช้งานได้ ที่กระโปรงตรงนี้ก็ใช้งานได้นะ ด้านบนเป็นอ่าครึ่งเสื้อ ด้านล่างเป็นครึ่งกระโปรงเนี่ยเนี่ยเดทแล้วเนาะพี่ๆเออ นั่นแหละเขาแบ่งแบบนี้เนาะหนูก็พูดตามเนื้อผ้าไปนี่โหตัวนี้ใส่ออกมาแล้วคือดูหรูไม่ไหวเลยอะตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้สามสิบสี่ค่ะ เอวสามสิบสะโพกได้สี่สามสิบสี่เลยค่ะโอ้โหอันนี้เขาคืออะไร เขาแต่งแบบนี้เหรอ เขาเป็นงาน อ๋อ เขาใส่แล้วมันจะ เออ แต่งแบบนี้ หนูก็คิดว่าเขามีผูกหรือยังไง พี่ใหม่ลืมผูกให้หนูอีกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เนาะพี่ๆดูดิ อ้าว ด้านหลังนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้ อกได้สามสิบสองเอวสามสิบสะโพกได้สามสิบหกเลยค่ะ สะโพกได้สามสิบหกเลยนะ ตรงนี้มีการโป๊ให้ด้วยนะ เขาแต่งแบบอู้ระยิบระยับเล่นไฟสุดๆไปเลย ด้านหลังเป็นซิปสีทองอะไรสีทองเลยนะ ตัวนี้อะไรเป็นสีทองเลยค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกสามสิบหกเอวสามสิบสะโพกได้สามสิบแปดค่ะ เดทแขนกุดตัวนี้อุ้ยผ้าดีมากเลย เนื้อผ้าคือดีมาก เนี่ยเป็นซิปซ่อนตะเข็บนะคะ ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บนะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้สามสิบสี่เอวสามสิบสะโพกได้ฟรีเลยค่ะโอ้ซิปด้านข้างนะ ตัวนี้เป็นซิปด้านข้างตรงนี้นะ ฝั่งซ้ายนะพี่ๆโอ้ยกระโปรงสวยอะกระโปรงสวยสะบัดปรุงแบบนี้ด้านหลังนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สามสิบสองเอวยี่สิบแปดสะโพกฟรีค่ะ สะโพกได้ฟรีค่ะ อุ้ยใส่แบบลูกคุณหนู ลูกคุณหนูเนาะแบบนี้ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บนะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกสามสิบหกเอวสามสิบสะโพกได้สี่สิบสี่เลย เป็นทรงตรงๆแบบนี้ใส่ออกมาแล้ว จะอยู่ประมาณนี้นะ โชว์เข่านิดนึง ไม่โป๊ค่ะ ไม่โป๊แน่นอน นี่ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้สามสิบสองเอวยี่สิบแปดสะโพกได้ฟรีค่ะ สะโพกได้ฟรีนะ เป็นซิปด้านข้างฝั่งขวานะคะพี่ๆ ตัวนี้เป็นซิปด้านข้างฝั่งขวานะ เนี่ยรับไปฝากลูกฝากหลานก็ได้เด็กๆแถวบ้านเนาะโอ้ยใส่ออกมาแล้วคือน่ารักไม่ไหวเลย ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้สามสิบหกเอวสามสิบสะโพกได้สามสิบแปดค่ะ อู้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 เล่นไฟจังเลยด้านบนพี่ฟ้าพี่ฟ้าพี่ฟ้าหืมด้านหลังค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สามสิบ เอวยี่สิบแปดสะโพกได้ฟรีค่ะ เนี่ยสำหรับเด็กเล็กๆเด็กแบบลูกๆหลานๆของเราอะเนาะปิดเทอมแล้วมารับเสื้อผ้าไปให้ลูกหลานใส่นะเดี๋ยวก็ได้ไปเที่ยวกันเออนี่ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บนะตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สามสิบสอง เอวยี่สิบแปดสะโพกได้ฟรีค่ะ ด้านหน้าด้านหลังอยู่ฝั่งไหนเนี่ย เดี๋ยวหนูขอดูแป๊บ อ่าตัวนี้เป็นซิปด้านข้างนะคะตัวนี้เป็นซิปด้านข้างฝั่งซ้าย นี่ ที่กระโปรงแต่งเป็นลูกไม้ดิ ที่กระโปรงแต่งเป็นลูกไม้เลยนะพี่ๆเนี่ย สวยมากเลยนะตัวนี้เขาคือสวยมากงานจริงคือใหม่มาก งานจริงเขาคือใหม่สุดๆไปเลยนะพี่ๆตัวต่อไปค่ะตัวนี้อกได้สามสิบสองเอวสี่สิบสี่ เอวไม่น่าจะถึงสี่สิบสี่มั้งคุณพี่ วัดให้หนูใหม่ ตัวนี้อกได้สามสิบสี่เอวสามสิบสะโพกได้สามสิบสี่ค่ะด้านบนแต่งเป็น ซี ทู ตาข่ายตาข่ายแบบนี้แบบเซ็กซี่นิดนึง ด้านหลังเป็น ซิปตรงนี้ตรงนี้โชว์แผ่นหลังของเรานะ ตรงนี้โชว์แผ่นหลังของเราเลยเออตัวนี้อกได้สามสิบสี่เอวสามสิบสะโพกได้สามสิบสี่เลยนะคะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกสามสิบหกเอวสามสิบสะโพกสามสิบหกค่ะอุ้ยผ้านิ่มมากในแขนกุดตัวนี้แล้วผ้านิ่มมากพี่ๆดูเนื้อผ้าดูลายผ้าใกล้ๆนิ่มมากเลยนะไม่โกหกแน่นอนค่ะไม่โกหกแน่นอนเลยตัวต่อไป ตัวนี้อกสามสิบสี่เอวยี่สิบหกสะโพกได้สามสิบสองค่ะ ใส่ออกมาแล้วอู้เขาเขาเน้นเข้ารูปนะแบบเน้นเซ็กซี่เข้ารูปถ้าพี่ๆไม่อยากโชว์ช่วงนี้พี่ๆใส่เป็นเสื้อขอบสีขาว เอวลอยเป็นแบบเออเก็บด้านในแล้วก็โชว์แล้วก็ใส่ว่าเราคือเข้ากันมากเลยนะถ้าใส่เป็นเสื้อขอบด้านในก็คือเข้ากันเลยนะสวยมากตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้สามสิบสองเอว สี่สิบ สะโพกสี่สิบหกค่ะ น้องเป็นงานยืดๆใช่ไหมนี่ใส่ออกมาแล้วจะยืดๆนะ มีซิปด้านซ้ายนะคะซิปด้านข้างด้านซ้ายนะนี่พี่ๆนี่ ด้านหน้าด้านหลังนะ เป็นแบบ เสื้อเขาเรียกว่าอะไรเสื้อกล้ามด้านนอกอีกชั้นหนึ่งเนาะเสื้อกั๊กเออ <laughs> นี่เดรสไหมพรมตัวนี้สวยมาก เดรสไหมพรมตัวนี้สวยมากอกสามสิบสี่เอวสามสิบสี่สะโพกได้สามสิบแปดเลยค่ะ สะโพกได้สามสิบแปดเลยนะอุ้ยสวยมากผ้าแบบคือสวยคือดีเลิศตัวต่อไป ตัวสุดท้ายแล้ว ตัวสุดท้ายแล้วนะ ตัวนี้อกสามสิบสองเอวยี่สิบแปดสะโพกได้สี่สิบสองนะคะ เอาทำไมหนูใส่แล้วมันอยู่อย่างนี้ล่ะ มันต้องอยู่แบบนี้ดิ นี่ใส่ออกมาแล้วจะอยู่ประมาณนี้นะพี่พี่หนูใส่แล้วมันไม่อยู่ที่คอหนูอะ มันตกไปอยู่ด้านล่างแม่อุ้ยสวยมากเลยนะ พี่พี่ด้าน เขามีแบบเชือกผูกที่เอวให้ด้วยให้ด้วยนะ แบบให้มันเข้ารูปของเราเออ อ่ะ เอาละค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้หนูอัปเดตชุดเดรสสีดำมาจัดโปรให้พี่ๆด้วย ราคาตัวละ หกสิบเก้า นะ พี่ๆรีบๆทักเข้ามานะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ